สวัสดีครับ มากันอีกแล้วนะครับ กับของมาใหม่ต้อนรับปีใหม่จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก EG Mini นะฮะซึ่งเป็นเซตใหม่เซต Rainbow Rock นะครับ มีมาทั้งกล่องที่มาพร้อม accessory แล้วก็กล่องที่มาเป็นตัวเดี่ยวนะครับ ซึ่งเซต นี้นะครับ ความพิเศษอยู่ที่ ฐานตั้ง มีฐานตั้งมาให้แล้ว เห็นไหมนี่ข้างในจะมีฐานตั้งมาให้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ดูจากอันนี้ก็ได้ ดูจากอันนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้จะมีฐานตั้งมาให้ ซึ่งตอนนี้กล่องเดี่ยวนะครับ จะมีมาทั้งหมด 6 แบบ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวเดี่ยวก็จะมี Twilight Sparkle นะครับ มาพร้อมกับฐานสีฟ้านะครับ แล้วก็มาใหม่สีชมพู รุ่นนี้นะครับ สีเขาจะเป็นสีแบบนีออนนะครับ เหมือนกับตัว Equestria Girl ที่แบบเป็นหวีผมเลยนะครับ Rarity นี่มาพร้อมกับฐานสีชมพู แล้วก็ไมค์สีชมพูอ่อนนะครับ Apple Jack นี่มาพร้อมกับฐานสีส้ม สีส้มแดงนะครับ เหมือนหมวกของเขาเลยนะครับ นี่อันนี้สีใหม่นะครับ Fluttershy Fluttershy เป็นฐานสีชมพูเหมือนกัน นี่ ตัวสุดโปรดของพี่ไบร์ทนะครับ Pinkie Pie ชุดจะเหมือนกับตัวที่เป็นเวทีใหญ่ ๆ นะครับ แต่ว่าทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นของ EG Mini นะ character ใหม่ที่เพิ่งออกมาเป็น EG Mini ครั้งแรกก็คือตัว Adagio Dazzle นะครับ นี่ตัวนี้ ตัวร้ายของเรานั่นเอง ต่อเถอะ <laughs> เมื่อกี้ไม่จบอ่ะ ตัวกล่อง accessory มีมา 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Photo Finish นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ออกใหม่ใน EG Mini เหมือนกัน ก็จะมาพร้อมฐานตั้งกล้องขากล้องนะครับ มีกล้องส่องดูดาว แล้วก็มีอัลบั้มภาพนะครับ ซึ่งเหมาะกับตัวที่เป็นของ Photo Finish มาก ๆ เลย แล้วก็ Pinkie Pie ที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเหมือน Art Set นะ มันชื่อรุ่นว่า Splashy Art Card Set นะครับ ก็คือจะเป็นแบบว่า paint ต่างๆ มีพู่กัน มีจานสีนะครับ มีอันนี้อะไรเอ่ย เหมือนเป็นที่ทาสีนะครับ แล้วก็เป็น Pinkie Pie ที่ใส่ชุดกันเปื้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฐานตั้งสีเหลือง นี่ อันนี้มีเหมือนภาพวาดที่ Pinkie Pie วาดเป็นรูปคัพเค้กด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุก เซตนะครับได้มาวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Pony TH Shop ชั้น 6 พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับ หรือน้องๆคนไหนสนใจสินค้านะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony TH Shop นะครับ โอเค วันนี้พี่ไบร์ทไปแล้วดีกว่า ส่วนน้องๆคนไหนอยากจะดูพี่ไบร์ทรีวิวตัวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย